เสียหน่อยมากแล้ว
นั่งรอนอนรอสบายเลยครับ
จอใกล้ๆกันออกมา จอไรตากแดดนี่ร่มก็มี
สวัสดีครับอยู่กับผมครับรถดั้มซิ่งดินด่วนครับคลิปนี้มารีวิว
ลูกสองอยู่ไหนลูกสอง ลูกสอง
ทีมงานรับส่ง นักท่องเที่ยวครับ งาน MotoGP ครับ จุดนี้เป็นจุดแรกครับ รถทุกคันต้องนี่ครับ ติดป้ายครับ นี่ครับ ต้องติดป้ายแบบนี้ทุกคันนะครับ มีแต่รถหล่อๆครับ โอ้ อันนี้ท่อโหดไปไหนเนี่ย ได้วันละ 3,000 ครับ 3 วันก็ 9,000 นี่ ซาเล้งก็มานะซาเล้ง นี่ครับ
เล็งจากต้องสาย
อ๋อช่องสายตะกัว อ๋อเออใช่ใช่ ที่ไปคาสิโนอ่ะนี่
ไทย
โอ้คันนี้เด็ดมากหลังคาไม่เหมือนใครเลยนะ <laughs> ดูดิ นี่จุดนี้เป็น จุดที่รอรับ นักท่องเที่ยวครับโอ้โหคันนี้โรโบคอป มีแต่คันหล่อๆครับ ทุกคันก็จะมีบันไดครับนี่ นะครับ มีบันไดขึ้น ข้างหลังครับ ผู้จัดงานเป็นคนทำให้ครับ มีบันไดมี คอกนะครับ นี่ครับ น่าจะมีร่มด้วยนะโอ้นั่งไปนี่ก็ร้อนน่าดู จุดนี้จะเป็นจุดที่อยู่ใกล้ๆกับ เนี่ยสี่แยกตรงนี้ เลี่ยงเมืองครับเลี่ยงเมือง นี่ครับ ล็อกกี้ รถเดิมๆก็มาได้ครับ รถแต่งก็โอ้คันนี้เหมือน ทำสีใหม่เลยนี่ กระบะนะ สวยงามครับคันนี้ เมกา โอ้โห เมกาคันนี้สวยครับ จบยุ่นนะครับ ทุกคันต้องติดป้ายครับนี่ ใครไม่มีป้ายแบบนี้เข้าไปไม่ได้ครับ หจก. PT ทรัพย์ทวีก่อสร้าง ป้ายไฟสวยงามครับ คันนี้โรโบคอป โอ้สปอตไลท์จะเยอะไปไหนอ่ะสวัสดีครับ ดูสปอตไลท์ดิ ฮะ ถอดขายพี่ไป ฮะ ถอดขายพี่ไป เฮ้ยไม่ต้องขายให้ฟรีเลย <laughs> หม้อก๋วยเตี๋ยวดิ อู้อยากฟังเสียงดิ ลั่นไหม
มันดังอยู่แต่มันดังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เย้เสียสันตัวนี้
ขับรถในเพื่อน
ใช่ไหมในรถแห่น่ะ
รถเฮไม่ได้เอามา
โอ้
จอดตั้งแต่เช้ามันไม่ได้
แล้วทำไมร็อกกี้อยู่ไหนร็อกกี้อ่ะ
อยู่ แยกกระสัง
อ๋ออยู่แยกฝั่งนู้น
จับได้ คนละที่
อ๋อจับฉลากเหรอ
มันแล้วแต่เรายกมือได้ครับ
อ๋อ คันนี้เครื่องอะไรเสียสัน
240ครับ
24อู้หอนจัดเลยแหละ
มัน ท่อเดียวมันไม่ค่อยโหนเหมือน อันนี้มันใส่ได้แต่มัน
อ๋อ โอ้คันนี้ยาวดิ
ครับ
เนี่ยคันนี้ยาวมาก
ยาวกว่าเขาครับ
3.8 เมตรเหรอ
อันนี้เขาต้องตัดออกเลย อันนี้ ใส่ได้ทุกที่เลย
คันนี้รถใหม่เลยเหรอ
ออกได้ย้ายไปไหนครับ
สียังสดมาก นี่ ต้องมีบันไดทุกคันนะครับ วันนี้คงจะจอดทั้งวันใช่ไหม <laughs> เสียสันครับ เสียสันมีช่อง YouTube แล้วดิใช่ไหม
ครับผม
ทำแล้วดิ
ครับ
ช่องอะไรนะ
เสียสันผู้สิทธิ์ครับ
เสียสันฟูสิทธิ์นะครับ แล้วพวกไอ้หมูน้อยอยู่ทางไหน
มาจากที่เดิม หมูน้อยอยู่เส้นนี่นะครับ หน้าแถวโรงเรียนนี่เนี่ย
จุดหนึ่งเขาให้กี่คันนะ
สองคันครับแต่นี่มันไม่มีที่จอดเข้าไปจอดเอง
อ๋อ ผมก็เอารถมาเหมือนกันครับแต่ว่า ขับมาเที่ยวเฉยๆครับ จอดคู่กับ NPR ครับ เนี่ยถ้านักท่องเที่ยวมาต้องจอดข้างนอกครับรถแล้วก็นั่งสามล้อไป รถดำไปนะครับ นี่ครับคันนี้สวยมากครับ เคยเจอในงาน meeting อยู่ ไปเอาทรายก็เจอกันนะคันนี้นะครับ โอ้แฝดสามสวย บันไดต้องมีทุกคันครับ ไม่งั้นมันขึ้นยากครับ แต่รถผมไม่มีนะครับวันนี้ผมขับมาเที่ยวเฉยๆ โอเคครับเดี๋ยวจะไปถ่ายจุดอื่นต่อแล้วครับนี่ก็นั่
ดูขาเสียหมูบ้างนะ
งกินนอนกินสบายใจเฉิบเลยครับวันละ3,000เนาะ เฮ้ยทำไมตานั้นมันดำๆนะ พ่นสีมันบ่นะ
ติดฟิล์มเกอร์
อ๋อติดฟิล์มบ่
ฟิล์มดำๆ
อ๋อแล้วตอนกลางคืนมันเห็นไหม
มันเลยดำ มันกลางคืนมันก็เหมือนใต้เทียนมองทางนี่แหละมันก็มองนี่แหละมันขับไม่ทันก็หรอก
ยากเด้
มองยากมันอยากงามทำ
โอ้
รีวิวรีวิวรีวิว
สุดนี้คันนี้สุดจัดประหลัด
ตลาดบอก
<laughs> โอ้จะเยอะไปไหนไม่ชิลินนี่
ปลัดลาองยังบอกว่ารอจัด
ไอ้พวกในสนามมีแบบนี้เหมือนกัน
ฮะ
ข้างในแต่งมา
6 ล้อยังแพ้เลยน่ะดูดิ ได้วันเท่าไหร่3 ล้อ
ว่า1,100อ่ะ
1,100เอ๊ะทำไมต้องมี1,100ด้วยเนาะ
ไม่รู้มันตกหายตรงไหนหรอ
100 ค่าน้ำมัน
โอ้ เยอะมากครับ โอเคครับเดี๋ยวจะไปจุดอื่นต่อครับเดี๋ยวไปเอาสติกเกอร์ให้ FC ก่อน กี่แผ่นกี่แผ่น กี่แผ่น
นับคนมาเลยนับคนมาเลย
โอเคครับคลิปนี้ บ๊ายบายครับสวัสดีครับเดี๋ยวจะไปจุดอื่นต่อครับ สวัสดี